ไปดูค่ะคนเยอะมากจริงๆค่ะ
ภารกิจของแพนเค้กครับตอนนี้เป็นกลางน้ำจังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดเอ่อเนี่ยค่ะสระบุรี
สระบุรีครับเชิญครับ
ค่ะ สำหรับภารกิจในครั้งนี้ค่ะ เราก็เลือกที่เราจะวิ่งมา ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจชาวบ้านเนี่ยโอ้ไม่รู้มาจากไหนกันเยอะแยะมาก แล้วก็ทุกคนมีแต่กำลังใจที่พร้อมมากอาสาสมัครเองก็ตามหรือพี่ๆที่ขี่จักรยานมา ทุกคนก็พร้อมเต็มที่
ตรงส่วนของพื้นที่กลางน้ำเนี่ยก็คือเป็นการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ก็คือศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเป็นโครงการทฤษฎีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
บวกกับเรื่องของโครงการโคกหนองนา ก็คือมีพื้นที่อยู่เนี่ยเรามาขุดหนองแล้วเอาดินจากหนองเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาพูนไว้บนพื้นที่ของเราให้มันสูงขึ้นเราอยู่บนโคกแล้วเราก็ไม่ถูกน้ำท่วม
ค่ะ
บนโคกเราปลูกพริกกะเพรามะเขือบริโภคได้อีก เรามีผักบุ้งมีแหนมีจอกเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาพอฝนตกลงมาปุ๊บน้ำก็ถูกขังในนั้นขังอยู่ในใช่กักไว้เลย
เนี่ยก็จะกักไว้เลย
ตรงนี้ก็คือเรื่องของปั้นหัวคะนาให้สูง บางคนเนี่ยเราเคยเห็นเนี่ย
ค่ะ
คะนาเล็กนิดเดียว เพื่อเอาไว้รดเกี่ยวข้าวเนี่ยข้ามได้สะดวก แต่เวลาน้ำมาเนี่ยอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็แห้งแล้ว
มันไม่มีอะไรที่จะกักเก็บไว้
แต่ถ้าเราทำหัวคะนาคือให้มันสูงจากพื้นนาเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร เราจะกักเก็บน้ำได้เป็นเดือนถึงสองเดือน แล้วข้าวที่เราปลูกไว้ในนาเนี่ยเวลาโดนน้ำท่วมเนี่ยเขาจะยืดตัวของเขาเองบรรพบุรุษของเราทำไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ของเราลืม
ค่ะ ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆอะค่ะซึ่งยังมีอยู่ยังทำอยู่แล้วก็นำมาเกิดมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะไรเงี้ยนะคะอย่างพอมีฝนตกมาก็เป็นการกักเก็บน้ำไว้ตรงพื้นที่ตรงนั้นซึ่งประโยชน์ใช้สอยทุกอย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็ครบมากจริงๆ
ฝนตกลงมาเก็บน้ำไม่ให้หมดเอาไว้ในท้องนาเยอะๆก็เก็บไว้ในหนองนี่แหละพระเจ้าแผ่นดินท่านตรัสมานานเนเกลาไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะท่านมาทำให้ดูจริงนะวันนี้ตั้งใจมาท้าทายคนหนองโนว่าจะเดินตามรอยพ่อแบบลงมือทำเนี่ยแค่ไหน
ท่านกำนันหนองโนครับกำนันมาลีใช่ไหมครับอ่า
อ๋อแล้วกำนันไก่ล่ะ
เป็นผู้หญิงด้วยนะอาจารย์นะโอ้โหไม่ธรรมดา
เออ ตำบลละห้าสิบจุดคิดว่าไหวไหม
ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านะครับ เฉพาะตำบลนะฮะโอ้ก็ก็ชนะตำบลเมื่อกี้สิ
ตำบลหนองโน
อ้าวอ้าวไม่ยอมครับไม่ยอม ห้าสิบเก้าเกม โอ้
สองร้อยทั้งอำเภอ
เราก็จะพยายามสานต่อโครงการนี้เต็มที่ให้ดีที่สุด เราจะเป็นกำลังใจให้กับคนกลางน้ำร่วมมือร่วมใจกันทำคนละไม้คนละมือ โครงการนี้สำเร็จได้แน่นอน
เป็นหนึ่งศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้กัน แล้วก็ทราบมาว่ามีชาวบ้านจะทำหลุมขนมครกนี้ ซึ่งจริงๆตามโครงการของเราก็คือว่าเราจะต้องทำหลุมขนมครกตรงนี้ให้ครบ หนึ่งแสนหลุมในพื้นที่ต่างๆกันออกไป ทุกอย่างอยู่รอบตัวเรา เรามีแต่คุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หรือไม่ ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ร่วมมือกันค่ะ
เมื่อกี้เขากำลังเกทับอะไรกันเรื่องอะไรครับ
มีการเกทับกันนิดนึงค่ะ คือเราจะทำเป็นเป็นโคกหนองนาโมเดลอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าเราจะได้หนึ่งร้อย
ทวนให้เราหน่อย ครับ
หนึ่งร้อยรายที่จะมาช่วยกัน
ครับ
นี่ได้ไปสามร้อยเก้ารายเลยนะคะ
สามร้อยเก้าลายแล้ว
เยอะมากเลยทีเดียว คือมีคนอยากจะมาร่วมโครงการกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ที่น่าภูมิใจมากค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าเรานึกถึงแผนที่จากป่าที่เป็นต้นน้ำแล้วก็ระหว่างทางแล้วก็จนมาถึงปลายน้ำก่อนออกทะเลเนี่ย
ค่ะ ไล่ลงมา ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่มีผลมากที่สุดต้องการการดูแลการจัดการมากที่สุดแล้วจะแก้ปัญหาได้ก็คือ
กลางน้ำ
กลางน้ำนี่แหละผมเดาว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้น้องพูดถึงโคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาโมเดลเหมือนเมื่อกี้ที่ตั้งแต่แรกที่เห็นเนี่ยค่ะโคกหนองนาโมเดลคือเราก็จะขุดดินขึ้นมาเพื่อมาถมไว้ตรงนี้ค่ะทำเป็นโคกเป็นพื้นที่สูงขึ้นมาตรงนี้
อ่ะขยายความหน่อยน้องแพน ครับ พื้นที่สูงเรียกว่าโคกมีมาแต่โบราณโบราณ
ใช่ มีแต่โบราณโบราณมาอยู่แล้วหนอง
อ่าทำโคกไว้ในพื้นที่ของเรา
ใช่แล้วค่ะหนองตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เก็บน้ำได้
ครับ จ้า
เวลาหน้าแล้งเรายังมีน้ำในส่วนนี้
ครับ
และในตรงนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอุดมสมบูรณ์มีปลา มีอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อ่าเลี้ยงสัตว์น้ำไว้กินก็ได้
ใช่มีตรงนั้นได้เหมือนกัน
ปลูกพืชผักสวนครัว
ปลูกพืชผัก
นา
ได้หมด
สวนครัวเหมือนเมื่อกี้ที่เห็น
อืม
นาไปช่วยกันน้ำท่วมยังไง
กัน การเอายกหัวคันนาให้สูงขึ้นเนี่ยค่ะตรงนี้คือยกพอสูงขึ้นปุ๊บเราจะมีพื้นที่ที่เรากักเก็บน้ำได้มากขึ้นต้นข้าวเนี่ยก็จะแข็งแรงแล้วก็จะสูงตามตามความสูงของหัวคันนาที่ยกขึ้นด้วย
ค่ะ อืม อืม ของน้ำ เป็นกระบวนการของการเก็บน้ำไว้ใช้ยามไม่มีน้ำเป็นกระบวนการของการชะลอไม่ให้น้ำตะลุยผ่านเราไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วไปท่วมคนอื่น
แล้วเราสามถ้าใครที่สามารถทำในส่วนนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวค่ะ
คือถ้าเราไปจินตนาการว่าเกษตรกรคือลำบากยากจนเป็นหนี้กู้หนี้ยืมสินซื้อค่าปุ๋ยค่าแรงค่าปุ๋ยค่าแรงค่ายาเคมี
ไม่จริงเลย ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่มันมีทางอื่นอยู่ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวสอนมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วไม่จนด้วยใช่ไหม
แล้วไม่จนด้วยคือเห็นจากบ้านพี่บุญล้อมเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องบอกว่าเรามีอะไรที่ขาดแคลนเลยคือทุกอย่างมีครบมือเลย
ไม่ใช่อยู่แบบแร้งแค้นใช่ไหม ฮะ ครับ
เป็นประโยชน์ตัวเองต่อตัวเองเนี่ยเยอะแล้วยังสามารถ
ต่อตัวเอง หน้าแล้งตัวเองก็มีน้ำไว้ทำ
ใช่ยังมีน้ำ
อือฮึ
เกษตร
เก็บเอาไว้ด้วยอีก
หน้าฝนมาน้ำมันหลากมา
ก็มาลง
มันก็ไปลงแอ่งน้ำ
ใช่ก็เก็บไว้ตรงนี้
หรือถ้ามันท่วมจริงก็ขึ้นไปอยู่บนโคก
ใช่ค่ะ
ก็ยังปลูกอะไรเลี้ยงอะไรบนนั้นได้
ก็ยังสามารถปลูกผักอะไรได้อีกและที่สำคัญน้ำก็จะไม่ลงไปสู่คนที่อยู่ปลายน้ำ
แต่ละรายท่านจะมีหนองจะมีบ่อจะมีที่นา
ค่ะ
ฝาย
ไว้กักน้ำหรือจะทำฝายก็แล้วแต่หนึ่งครอบครัวเรียกว่าหนึ่งราย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายทำหนึ่งแสนรายแล้วจะแก้ไขปัญหาแบบหมดจดเขาคำนวณแล้วว่าหนึ่งรายถ้าทำทั้งฝายทั้งบ่อทั้งที่นาที่มีคันคันนาสูง
ค่ะ
ฮะ
ก็จะกักน้ำได้ประมาณ สองหมื่น ลูกบาศก์เมตร
ครับ
ต่อราย สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรคูณแสนเข้าไปก็จะได้ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรคือสองเท่ามากกว่าสองเท่าของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ซึ่งเหมือนกับเราได้เพิ่มมาอีกสองเขื่อน
ซึ่งแปลว่า เรามีเขื่อนเพิ่มมาสองเขื่อนโดยไม่ต้องเสียป่า
ใช่
ฮะ
ไม่ต้องเสียงบประมาณ
ค่ะ
ไม่เสียที่ดินส่วนตัว
ไม่เสียที่ดินส่วนตัวที่ทำกินดีขึ้นผลผลิตสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด ยังไม่เห็นข้อเสียเลยนอกจากไม่ทำอย่างเดียว
แค่ลงมือทำแค่นั้นเองครับจริงๆครับผมฟังอาจารย์อาจารย์ยักษ์แล้วผมแบบ
อาจารย์ผมพูดอะไรผิดบ้างไหมครับ
มหัศจรรย์มาก
ถูกเป๊ะ
ยังไม่ผิดอะไรนะ
ครบ
เป๊ะเลยครับ
ฮะยังไม่ผิดนะฮะ
ถ้วน
สองพันล้านลูกบาศก์เมตรนี้จะกลายเป็นน้ำที่เกิดประโยชน์ต่อแต่ละบ้านเกิดประโยชน์ต่อทั้งคนที่อยู่ตรงกลางเกิดประโยชน์ต่อคนที่อยู่ตรงปลายที่เขาไม่ได้อยากได้น้ำเพราะเขาเป็นเขาเป็นสีลมเป็นบางกะปิอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจ
ได้น้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นคือสิ่งที่มันจะเป็น
ค่ะ
น่าเสียดายจริงๆเวลาหมดครับตอนหน้ายังมีตอนกลางน้ำของน้องแพนเค้กอยู่
ค่ะ
ครับ
เรายังมีต้นน้ำของคุณก้อง
ของผมกลางน้ำเหมือนกัน
กับคุณอ๋อมด้วยกลางน้ำเหมือนกันเนี่ยกลางน้ำมีสองตอนแล้วก็สัปดาห์หน้ากลับมาตามชมกันต่อเป็นความรู้เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่บ่งความเป็นไปของประเทศของเราว่าจะเป็นอย่างไรขอบคุณแขกทั้งสี่ท่านครับขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่ในห้องบันทึกรายการด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ ตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาจะเป็นคอลัมนิสต์ของเราครับแฟนรายการเจาะใจไม่พลาดครับเดี๋ยวกลับมาครับ อย่าเอานาฬิกามาฝากพี่นะ <laughs> โถพี่รับไม่ได้
โอ้ เขาเขาเป็นประเทศนาฬิกาจริงพี่เขาผลิตนาฬิกามากมายแต่ผมไม่ได้ซื้อมาครับพี่
ใช่ครับ ใช่เป็น อะไร
ครับคือครับ
เอาของที่จะทิ้งไปแล้วเอากลับมาสร้างใหม่
มาเย็บใหม่เป็นกระเป๋า
เป็นมูลค่าด้วย
เพราะว่าใบนี้เนี่ย ประมาณหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยบ้า
เจาะใจร่วมป้องกันภัยไข้เลือดออกกับซอฟเฟล มีคนกว่าล้านคนที่ต้องประสบกับโรคไข้เลือดออก เป็นภัยใกล้ตัวที่ยากจะรอดพ้น แล้วคุณล่ะ อยากจะเป็นคนต่อไปหรือไม่ สวัสดีครับ จากสถานการณ์การระบาดของไข้เลือดออกที่รุนแรง พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า สามจุดสอง เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และที่สำคัญนะครับ มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้ครับเราจึงมาอยู่ที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันปลอดภัยจากยุงครับ ทหารไม่ได้เสี่ยงอันตรายแค่ในสนามรบ แต่ยังต้องเผชิญกับภัยร้ายถึงชีวิตที่รอพวกเขาอยู่ในป่า นั่นก็คือยุงลายบ่อเกิดแห่งโรคไข้เลือดออกครับ นอกจากนั้นทหารยังต้องฝึกซ้อมใช้เวลาส่วนมากกลางแจ้ง จึงจำเป็นมากที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองจากยุงภัยเงียบใกล้ตัว กิจกรรมครั้งนี้มุ่งหวังที่จะสร้างความรู้และสอนวิธีการป้องกันตัวเองจากยุงอย่างถูกต้อง พร้อมกับมอบผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลให้ทางค่ายทหารไว้ใช้เพื่อห่างไกลจากยุง เนื่องจากโรคไข้เลือดออกนั้นยังไม่มีวัคซีนป้องกันหรือยารักษา วิธีการที่ดีที่สุดคือใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงที่มีประสิทธิภาพครับ อย่าคิดว่าความแข็งแรงของทหารจะสามารถต่อสู้กับโรคไข้เลือดออกได้ง่ายๆ จากกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นมีทหารติดเชื้อไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าจากปีที่แล้ว และมีหนึ่งรายที่ต้องเสียชีวิตจากการถูกยุงกัดเพียงครั้งเดียว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่น้องทหารถึงสถานการณ์ไข้เลือดออกกันดีกว่า สถานการณ์การระบาดของไข้เลือดออกในค่ายทหารที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออก ในบริเวณ ของค่ายทหารนะครับมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกอยู่มากนะครับแต่ในส่วนของค่ายทหารเองเนี่ย จะเป็นหน่วยที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากค่ายทหารเป็นบริเวณที่พื้นที่กว้างนะครับมี ป่าไม้เยอะแล้วมีแอ่งน้ำนะครับซึ่งเหมาะสำหรับที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายเป็นอย่างมากมาตรการในการป้องกันและควบคุมเรื่องโรคไข้เลือดออกนะครับเราถือว่ากำลังพลของสทฝเจ็บป่วยแค่หนึ่งนายเราก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคนคนนี้อาจจะมีนำโรคไข้เลือดออกไปติดต่อกับคนอื่นได้
รู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกและมีการส่งมอบผลิตภัณฑ์ทากันยุงให้กับทหารด้วย
เป็นกิจกรรมที่ดีมากและมีประโยชน์มาก คือป้องกันไม่ให้ทหารเป็นไข้เลือดออก เวลาเราฝึกซ้อมในป่าเพื่อปกป้องประเทศชาติ เราก็ไม่อยากให้เป็นพาหะแพร่กระจายเชื้อไข้เลือดออกไปสู่คนรอบข้าง จึงจำเป็นมากที่ผมจะต้องปกป้อง ตัวเองจากยุงครับ
คุณผู้ชมครับไข้เลือดออกมีถึงสี่สายพันธุ์ด้วยกันผู้ที่เคยเป็นแล้วก็สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้นะครับดังนั้นควรดูแลตัวเองไม่ให้ถูกยุงกัด และช่วยกันตัดวงจรชีวิตของยุงโดยการใช้สเปรย์หรือโลชั่นทากันยุงก็สามารถปกป้องคุณและคนที่คุณรักจากการถูกยุงกัดได้ครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย ซอฟเฟล สเปรย์และโลชั่นทากันยุง